Fishing Going Trip นะครับ วันนี้ผมพาทุกคนมาเล่นสวาย เห็นไหมเอ่ย แสงจ้านิดนึงนะฮะ สวายบ่อเด็กวัดนะฮะ ไม่ได้มานานมากแล้ว วันนี้เป็นวันธรรมดานะ คนน้อย ทั้งบ่อเนี่ยมีผมกับแฟนอยู่สองคน แค่นั้นเอง ไปครับ วันนี้เราจะได้กี่ตัวนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลย ตีไม่ต้องไกลนะครับ ริมๆก็พอละ ทีนี้เราถอยหลังเข้าร่มหน่อย เพราะว่าเอาไว้กลางแดดคันมันร้อน มันจะจับลำบาก นี่เปิดหน้าลอกรอเลยครับ เอาอยู่นะฮะ แต่ตัวไม่ใหญ่ อื้อหือกดคันซะต้องถนอมปลาหน่อยนะฮะ จริงๆปลาไม่ใหญ่หรอกพอยัง พอยัง ปลาไม่ใหญ่ทำไมมันกด <laughs> คันหนักจังวะ ชุบ อื้อหือ โอ้โห งัดลอยเลย โอ้สายสี่สายห้าได้อยู่ อึ๊บ สี่ห้าโลได้อยู่นะฮะ ใหญ่อยู่ อึ๊บ ไป ต่อครับต่อ อ่า หลังจากที่เยอะมาแล้วเมื่อกี้นะ เรามาว่ากันเรื่องชุดอุปกรณ์ที่ใช้นะ ทางบ่ออนุญาตให้ใช้แค่ ตะกร้อวิ่งนะครับ แล้วทีนี้ผมก็จะผูกห่วง ที เอ็น นะฮะ ต่อด้วยกิฟ ต่อด้วยกิฟตีปลอมนี่แหละครับ แล้วก็สาย shock lead ห้าสิบปอนด์นะ แล้วก็ ถัดมาก็เป็นตะขอเบ็ดชิมาโน่นะ เบอร์สิบ เห็นไหมเบอร์สิบ แล้วก็ บีบเงี้ยงด้วยนะฮะ บีบเงี้ยงนี่แล้วแต่คน แต่ผมว่ามันปลดง่ายดีก็เลยบีบ เผื่อกินลึกอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ปั้นเหมือน ปกติทั่วไปเลย โห เจอตัวเมื่อกี้เข้าไป ล้าเลย ล้าเลย นี่แค่ในคลิปนะ ก่อนเปิดกล้องนี่ได้แล้วหกเจ็ดตัวนะ เรียกได้ว่าไม่มีเวลาแม้แต่จะกินข้าวอะ วางเบ็ดปุ๊บ คล้อยหลังปุ๊บ ทีนี้ลอกลากเลย ตัวเกี่ยวนะ ตัวเกี่ยวเลือกมาเป็นรสเผือกนะ หรือจะเอากินอื่นก็ได้แล้วแต่ชอบนะ ปึ๊บ ไปครับ บ่อนี้ตีไม่ต้องไกลนะฮะ ตีใกล้ๆก็ไม่มีเวลาได้พักละ ชึบ นี่ก็วาง พอเหยื่อลงน้ำปุ๊บปลาก็เริ่มเข้ากินเลยฮะ ปลาสวายก็มีหลายไซส์สตาร์ทตั้งแต่ไซส์สองยันไซส์สิบก็มีนะ แต่ไซส์สิบเนี่ยมันเจนสนามแล้วมันจะ ยากหน่อย เหนื่อยอยู่เหมือนกัน
ดีได้ยังมีที่ร่มนะไม่มีนี่ไง
วันนี้อากาศค่อนข้างร้อนนะ เอาละเริ่ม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 ละ โอ้โหโอ้โห โอ้โห ตีไม่ต้องไกล ได้ตัวเหมือนกัน โอ้โหโอ้โห ทำได้แค่ตั้งคันรอ โอ้โอ้ I got I got I got fish on fish on โอ้ยคนจะตกน้ำกับปลาแล้ว ซ้ายตัวนะซ้ายไกลตัวนะฮะ ออกมา ออกมา ออกมาโอ้โอ้โอ้ ออกมา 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 โอ้ลอย งัดลอยเลย ตัวไม่ใหญ่ แรงดี ฮึบ อ๋อใจเย็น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 
มา ลาก ว้าว นี่เมื่อไหร่มันเข้ามาได้นะ โอ้โห มันเป็นเพราะคันหรือว่าเป็นที่อะไร
Sorry, the number you have dialed is not in service. Please check the number or try your call again.